กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจัดเวทีเสวนาทางวิชาการสู่ทางออกประเทศ ถึงเวลาแล้วหรือยังปฏิรูปนโยบายเรียนฟรีผ่านทาง Facebook Live เพื่อร่วมกันหาทางออกของการศึกษาไทย ด้านปฏิรูปนโยบายเรียนฟรี โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาเข้าร่วมอย่างคับคั่ง โดยเสนอแนะรัฐบาลทบทวนนโยบายเรียนฟรี มุ่งปรับปรุงให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อขยายโอกาสแก่เด็กยากจน เด็กด้อยโอกาส และผู้เรียนทั้งประเทศ ให้สามารถเข้าถึงการได้รับการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
มันตัดให้คนเนี่ยไม่ยากจนข้ามรุ่นนะครับทำให้คน มีลืมตาอ้าปากได้และขณะเดียวกันมีโอกาสที่จะใช้ประโยชน์จากการศึกษาอุดมศึกษาขั้นสูงได้เพราะเราลงทุนปีละแสนล้านบาทเนี่ยจะได้มีสะพานข้ามให้คนเหล่านี้ไปสำหรับเงินอุดหนุนสำหรับมัธยมปลายนะครับและ อนุบาลเนี่ยที่ต้องมีการอุดหนุนเนี่ยเพราะมีงานวิจัยมากเลยว่าศูนย์ถึงหกขวบเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญของเด็กอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราให้เงินอุดหนุนคนที่ยากจนที่สุดในบ้านเราในช่วงเวลานี้ก็จะทำให้เรามีคนที่มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศเราในอนาคตต่อไป
ก็จริงๆปัจจุบันเนี่ยกสศเราก็จะเน้นในเรื่องของการทำข้อมูลนะครับ การเรียกว่าใช้ข้อมูลการสำรวจของเราเนี่ยซึ่งเราก็จะ เรียกว่าเป็นระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษา มันก็จะทำให้เราได้เห็นว่าครอบครัวของน้องๆที่ยากจนเนี่ยเขามีระดับฐานะเป็นยังไงบ้าง เขามีความต้องการช่วยเหลืออย่างไร ซึ่งอันหนึ่งเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของทุนเสมอภาคที่เราให้กับเด็กที่เรียกว่าเป็นกลุ่มยากจนพิเศษอยู่ ก็สามารถที่จะส่งต่อข้อมูลเหล่านั้นไปให้กับ ผู้ใจดีผู้ใจบุญที่จะมาช่วยน้องๆได้เหมือนกันครับ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ในหมุดหมายที่ เก้า จึงกำหนดเป้าหมายให้ประเทศไทยสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนข้ามรุ่น ให้มีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมให้ได้ภายใน ห้า ปีข้างหน้า พร้อมทำข้อเสนอเพื่อปรับปรุงโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี รวมทั้งปรับอัตราเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน หลังจากไม่มีการปรับมามากกว่า สิบสาม ปี